สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแก้มมาจากสีแดงจูเนียร์ค่ะ เมื่อกี้ทำกิจกรรมปล่อยดีๆนะพี่เป็นห่วงค่ะ จะให้เราวางแผนกับเพื่อนๆที่จะเอาน้ำค่ะ ให้ลงไปที่พื้นให้ได้มากที่สุด โดยที่เราจะทำเป็นพาราชูทค่ะ ลุ้นด้วยแหละค่ะ เพราะว่าต้องเอาให้แบบลงไปถึงพื้นให้ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อปายครับสีชมพูจูเนียร์ครับ เสิร์ฟรักล้นใจให้ยายตัวแสบครับเขาจะให้วัตถุดิบมาแล้วก็ให้ไปทำอาหารตามใจกรรมการกรรมการก็จะให้โจทย์มาครับ ก็ได้ฝึกทำอาหารได้มีความสามัคคีกับเพื่อนมากขึ้นครับเขาบอกว่าให้เอาอาหารจากหลายประเทศมารวมกัน แล้วก็เอาเผ็ดนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อ F มาจากสีเหลืองมาสเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนาค่ะ มาจากสีชมพูมาสเตอร์ค่ะ ทำกิจกรรม She Sell Seashell by the Seashore ค่ะ
สร้างกระชอนตักหอยครับ แล้วก็แกะเอาไข่มุกจะไปขายมาแล้วก็อัปเดตกระชอนครับ
ได้ความสามัคคีในทีมอะค่ะ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างกระชอนเพื่อที่จะตักมันขึ้นมา สนุกค่ะ ชอบมาก ได้เพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องฟีจากสีฟ้าจูเนียร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องภูมาจากกลุ่มสีน้ำเงินนะครับ
ทำ Deal Master ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นนักธุรกิจที่แบบเราจะต่อราคาหรือว่าจะส่งไปเที่ยวหรือว่า
ผมชอบที่เพื่อนผมมาร่วมมือกันเป็นทีม ก็สนุกสนานรู้สึกตื่นเต้นว่าเขาจะลงอะไรจะทำยังไงเราไม่รู้อะไรเลยว่าเขาถืออะไรบนมือ
สนุกมาก สนุกมาก
ก็สนุกสนานอาหารอร่อยกิจกรรมดี ก็สนุกครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกครับ
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์จากสีเขียว Extreme ค่ะ
ชื่อน้องพายค่ะ อยู่สีม่วง Master ค่ะ
ผมชื่อจำครับ มาจากทีมสีแดง Master ครับ ทำกิจกรรม Battlefield เก้า ครับ
มันเหมือนเป็นเกมวางแผนค่ะ วางแผนว่าแบบเราจะไปทำอะไรให้เทียนของสีอื่นดับ แล้วเราก็จะได้แต้ม ที่หนึ่งจะสามารถได้แต้มแค่กลุ่มเดียวค่ะ ก็เลยแบบเล่นเต็มที่ที่สุด
ได้ความสามัคคีการวางแผนแล้วก็ความสนุกนี่สุดยอดเลยค่ะ เหมือนอยู่ในสงครามเลยค่ะ เพราะว่ายิงกันตลอดเลยค่ะ ไม่มีหยุดเลยค่ะ
เหมือนอยู่ในสมรภูมิรบเลยค่ะ แบบ วิ่งกันไปวิ่งกันมาแล้วก็แบบมีเสียงเฮ้เฮ้เฮ้อะไรอย่างนี้
แสงสีเสียงเจิดจ้ามากเลยครับทำให้เป็นบรรยากาศในงานที่ทำให้สนุกสนานมากครับ ให้เล่นทุกวันก็เอาครับ หาแบบนี้ยากมากเลยครับ ที่จะมีคนตั้งเยอะขนาดนี้มาเล่นด้วยกันเนี่ยแบบแบบนี้ครับ ไม่เสียใจที่แพ้ครับ เราทำดีที่สุดแล้วครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแบบมากๆ แล้วก็มีความสามัคคี เกมนี้หนูชนะค่ะ